โอ้โห พี่น้องฮะดูใยแมงมุมฮะ เนี่ย วันนี้หมอกลงจัดนะเราก็เลยเห็น ใยแมงมุมที่ค่อนข้างชัดนะ เราสังเกตนะเห็นไหม เส้นใยแต่ละเส้นมีน้ำเกาะ มันเหมือนกับสายสร้อยเหมือนกับ สายสร้อยเพชรอะนะ สวยจริงๆฮะนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้นะเล็กก็เดินมา ชม หมอกฮะนะเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เห็นไหมมองไกลๆนะ แต่สะดุดตาก็คือนี่แหละ เจ้า ใยแมงมุมนี่แหละนะ โหมันสานได้สวยมากๆ ที่สำคัญคือ มันจะเป็นใยเล็กๆแต่บังเอิญว่ามีน้ำมาเกาะ นะหมอกลงจัดวันนี้ มันก็เลยเห็น เด่นชัดนะฮะสวยจริงๆ มองหลายๆมุมฮะดูฮะ สวยสุดๆไหมล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูอีกหลายๆรังนะเนี่ย ตรงนี้มีหลายรังเลย ถ้าเราไม่ได้มองย้อนแสงมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้ามองย้อนแสง มันจะสวยมากๆแล้วก็ดูเด่น นะมุมนี้เดี๋ยวดู นี่ฮะ เนี่ยธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย มัน ก็ล้วนเป็นงานศิลปะนะ นี่คือบ้านของแมงมุมนะ เป็นรังของเขา มันก็เหมือนคนเราสร้างบ้านนั่นแหละ เราก็อยากได้บ้านสวยอยากได้บ้านที่งาม นะ มันคงแข็งแรงอะไรประมาณนั้น นี่ โอ้ หลายรังมากๆเลย หน้าหนาวเราจะได้เห็นอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะนะ หลังเล็กๆก็มี ครับผมสำหรับเช้านี้นะเล็กก็เก็บบรรยากาศของธรรมชาติมาฝากกันอีกนะก็คือ ใยแมงมุมบ้านของแมงมุมกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ